หลมเลยอ่ะ
มันสิโดดอีกบ่ล่ะมันสิบ่หมื่นบ่
แสดงว่าระวังมึงเนี่ยพวกมือแน่นดิ
จังหวันสิบ่หมื่นบ่
ฮะ
ไปไป
ถอยไปอีกหน่อยดิ เดินหน้ารถไปอีกขั้นนั้นไปอีกดิ
มัน
ระวังขามัน
ย่านมันหมื่นไหมย่านมันโดด เพราะมันต้องโดดอยู่แล้วแหล้วงัวคาเดียว
งวดตัวนี้โดดผมว่าโดดแข่งกันเนาะ
เมียนเอา เดี๋ยวโจสุกไว้เด้อผู้ใหญ่ใหญ่มันโดด
ว่างเข้าไป
ลงก็ลงนำกันกับมัน
เหยียบสีเลยระวัง
อยู่เลยเดียว
เอาสอบมาหดลงไปนี่มันเป็นหู้นี่ไว้เนี่ย
เออให้มันยัง
เป็นหู้เห็นประกาศลงไปเอามาอีกเอามาอีกสอบนะ
โอ้ รักษาแบบประเทศมึง ดูมันเสียไปไกลหมด
มา
เออ
มา
อย่ามันโดด
โอ้
เออ
เสียแม็กเดินรถเจ้า
เอาเอาไป